ให้ดูต้นอะไร ไม่ใช่ขี้เหล็กนะไม่ใช่ต้นขี้เหล็ก เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ จะไปปลูกทิ้งไว้ เขาบอกว่าเป็นต้นชิงชัน ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ซื้อมาสามต้น อันนี้เขาบอกว่าเป็นต้นกาลเกลา หรือต้นมันปลา ทั้งหมดสามต้นซื้อมาเมื่อวาน จะไปปลูกทิ้งไว้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ต้นกาลเกลากับต้นชิงชัน เป็นพันไม้ป่า ต้นชิงชันไอ้ต้นกันเกลานี่มัน ดอกมันหอมดีนะ เวลาเป็นดอก ซื้อมาพร้อมดินเกษตรสามถุง จะไปปลูกทิ้งไว้ไม่มีคนดูแลปลูกทิ้งไว้ รอดไม่รอดก็แล้วไป อันนี้ต้นว่า ขุดเอาเบี้ยมันมาชำใส่ถุงไว้ นี่เพาะเองก็เพาะเม็ดมันก็มีกำลังงอกเพาะ นี่เพาะจากเม็ดกำลังงอก เพาะหลายครั้งแล้ว จะไปปลูกทิ้งไว้เหมือนกัน